ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง khunjo Channel กันอีกเช่นเคยฮะวันนี้เนี่ยก็อยู่กันในเกม Viking Rise นะก็ผมจะมาพูดในเรื่องของการทำฟาร์มตอนแรกเนี่ยไอ้ผมไอ้เราเนี่ยไปเน้นวิจัยในส่วนของเขาเรียกว่าอาหารใช่ป่ะเพื่อว่าแบบเพิ่ม damage อะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าพอเรามาท้ายเกมแล้วเนี่ยการวิจัยพวกของเศรษฐกิจเนี่ยคือสำคัญแล้วก็จำเป็นมากนะไม่ว่าจะเป็นเร่งความเร็วในการรวบรวมอาหารเออความเร็วในการรวบรวมไม้อ่าก็ความเร็วในการเก็บหินบนแผนที่นะรวบรวมหินบนแผนที่เนี่ย โอ้โหคือแบบคือมันจำเป็นมากนะอ่ะมันตอนเนี้ยโถงของผมเนี่ยอยู่ที่เวลสิบเก้าใช่ป่ะเวลาเราจะอัพของเนี่ยมันผมจะอัพกำแพงเนี่ย คุณสังเกตว่ามันต้องใช้ทรัพยากรเนี่ยเยอะมากอ่าคิดดูเนี่ยหินเนี่ย เจ็ดจุดสอง เอ็ม เลยทีเดียวแล้วคุณดูของผมนี่ตอนนี้เนี่ยคือมีน้อยมากนะทรัพยากรเนี่ยก็คือมันมันแบบเราก็ไม่ได้เน้นไปสายฟาร์มผมก็จะมาสอนวิธีการฟาร์มยังไงให้รวดเร็วนะอ่ะอย่างแรกเนี่ยถ้าว่าเราจะฟาร์มให้เร็วเนี่ยหรือว่าลดเวลาฟาร์มเนี่ยเราต้องมี buff ในส่วนของ เออเนี่ยลดเวลาในการรวบรวมนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดชั่วโมงอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะ มันจะช่วยลดเวลาสมมติว่าเราไปฟาร์มหินเนี่ยใช้เวลาสามชั่วโมงเนี่ยพอเราใช้ boost เนี่ยมันก็จะลดเวลามาครึ่งหนึ่งนะก็จะเหลือหนึ่งชั่วโมงกับอีกประมาณสามสิบนาทีได้อ่ะ อันนี้ก็เป็น boost เหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าว่าเราใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถปล่อยฟาร์มได้ยาวๆเลยนะแต่ถ้าเป็นแปดชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องเข้ามาดูเรื่อยๆนะพอครบแปดชั่วโมงเนี่ยเราก็ เออเขาเรียกว่าต้องมากดใช้เหมือนเดิมนะ ก็คือจำเป็นมากนะพวก buff พวกเนี้ยมันจะช่วยลดเวลาในการฟาร์มเนี่ยได้เยอะขึ้นอีกวิธีหนึ่งเนี่ยในการฟาร์มเนี่ยก็คือการปล้นบ้านนะเออการปล้นแต่ผมมองว่ามันมันก็คุ้มนั่นแหละแต่แต่แบบยังไงอ่ะมันมันมันไม่ค่อยมีบ้านที่ว่าแบบหลังเล็กๆนะตอนนี้เนี่ยพอท้ายเกมแบบบ้านหลังเล็กๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วล่ะ มันมีแบบบ้านหลังใหญ่ๆทหารเยอะๆอะไรประมาณนี้แหละอีกวิธีหนึ่งนะที่ผมลืมแนะนำเนี่ยก็คือการ ซื้อทรัพยากรในส่วนของเนี่ยโรงโรงเหล้าน้ำผึ้งนะในร้านค้าโรงเหล้าน้ำผึ้งเนี่ยก็จะมีพ่อค้าความรุ่งเรืองแม่ค้ากลุ่มแล้วก็เจ้าของโรงเหล้าในส่วนของพ่อค้าความรุ่งเรืองเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าทรัพยากรขายอยู่นะนี่เป็นเนื้ออาหารนะลด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะก็จะมีในส่วนของเออก้อนหินด้วยนี่ลด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ วี ไอ พี ด้วยนะอ่ายิ่งเรา วี ไอ พี สูงเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ในการซื้อนี่ทรัพยากรที่มากขึ้นนะเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนชิ้นแต่ วี ไอ พี ต้องเลเวลเก้ากันเลยโอ้คือเยอะอยู่เหมือนกันนะผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยแนะนำนะว่าใครที่มีเพชรเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อ วี ไอ พี นะมันคุ้มมากเลยนะต้นเกมมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าท้ายเกมเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลยเพราะว่าเราต้องซื้อทรัพยากรนี่ วี ไอ พี สิบสอง ห้าล้านเลยนะเนี่ยเยอะมากนะถือว่าเยอะมากต่อมาเนี่ยในส่วนของแม่ค้ากลุ่มแม่ค้ากลุ่มก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะทรัพยากรให้แลกนะแต่มันได้น้อยมากไม่คุ้มนะผมว่าเก็บไว้แลก เออชิ้นส่วนฮีโร่สีทองอะไรพวกนี้ดีกว่านะเพราะเหรียญเนี่ยเจ้าของของเราเนี่ยก็จะขายสินค้าราคาเต็มเลยนะโหเป็นหมื่นเลยนะแต่ถ้าเรามี วี ไอ พี เนี่ยมันจะลดลงครึ่งหนึ่งแบบเนี้ยพันหกร้อยหนึ่งพันหกร้อยกว่าใช่ป่ะพอเรามาดูเออเนี่ยเหลือแค่สามร้อยหกสิบอ่าสามร้อยหกสิบเองสามร้อยหกสิบเพชรนะถือว่าคุ้มนะหลักๆเนี่ยการฟาร์มก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะก็ผมแนะนำประมาณนี้นะสำหรับมือใหม่นะก็อย่าลืมอัพในส่วนของเศรษฐกิจด้วยล่ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh bóc mùa gì mà lại làm em treo. La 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 la, la, không chưa sạc thì khi khoáng cô lao.